สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับต้อมผู้หญิงขายรถ อีซูซุอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้อมพาชม ไม่ได้พาชมรถอ่า มิวเอ็กซ์คันนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะ ต้อมจะพานะคะ ลูกค้าแฟนเพจนะคะ มาดูอุปกรณ์ที่อยู่ในรถ มิวเอ็กซ์ คันนี้ค่ะ วันนี้ต้อมจะพาไปดูอ่าในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือ แม่แรงต่างๆนะคะ ที่มากับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย จริงๆแล้วทุกคนน่าจะพอทราบอยู่แล้วแหละเนาะว่า รถนะคะเวลาที่เราซื้อมาเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วมันจะต้องมีแถมพวกอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ เวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดในส่วนของ ยางอะไหล่ ที่ เราจะต้องเปลี่ยนถ่ายเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดท้ายนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปิดท้ายรถก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือเรานะคะ จะอยู่ด้านนี้ ชึบ จะเอ๋ นี่ไงนะคะ เดี๋ยวเอาเอามาดูกันเนาะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือของเราในรถเนี่ยมีกี่ชิ้นมากับรถเนี่ยกี่ชิ้นเดี๋ยวเอาออกมานับให้ดูเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกล้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านนู้นก่อน ระหว่างที่เราแกะเครื่องมือ ตรงนั้นคือแม่แรงเวลาที่รถเราเกิดยางรั่วยางแบนต่างๆนะคะ เราใช้แม่แรงตัวนี้นะคะ ในการเปลี่ยนถ่าย อ่า ยางอะไหล่เดี๋ยวเรามา นี่ไง เดี๋ยวเรามานับกันนะว่าเครื่องมือที่มากับรถของเรามีกี่ชิ้น โอเค ตัวนี้เดี๋ยวต้อมให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นชุด ไว้ต่อเวลาที่เราจะเปลี่ยน ยางอะไหล่หรือเอายางอะไหล่ออกเนาะ ตัวนี้ใช้ร่วมกัน เสร็จแล้วมาตรงนี้ อันนี้คือ ครีม
ไว้ทาสี
ไว้ทาหน้า อ่ะไม่ใช่ ไว้ถอนฟัน อ้าวไม่ใช่ อันนี้ไว้ไขน็อตนะคะ <laughs> อันนี้เป็นไขควง จะมีทั้งแหลมแล้วก็แบน ใครชอบแหลมก็ใช้แหลม ใครชอบแบนก็ชอบใช้แบน
สองแปดห้า
สามารถ <laughs> อันนี้สามารถไว้ไขได้ ส่วนตัวนี้ อันนี้จะเป็นกุญแจเบอร์สิบสองนะคะ แล้วก็สิบสี่ อันนี้เป็นเบอร์สิบแล้วก็เบอร์แปดนะคะ เรามานับกันว่ามีกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมด มีแปดชิ้นนะคะ รวมกับแม่แรงจะเป็นเก้าชิ้นนะคะ ลองไปเช็คดูนะว่ามีครบหรือเปล่า อุ๊ย อันนี้มีอีกอันหนึ่งโทษที ทั้งหมดสิบชิ้น
อันนั้นคือ
ตัวต่อในนี้ อันนี้จะต่อชุดของเขานะคะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูกันว่าท้ายซ้ายขวาเนี่ยฝั่งนั้นจะเป็น ขวามือเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงแล้วแหละแต่ว่าดูซ้ายมือตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะเผื่อบางคนสงสัยเนาะ ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรเปิดออกมาก็เปล่าๆเนาะโอเค วันนี้นะคะเดี๋ยวต้อมก็พามาดู อุปกรณ์ที่มากับรถหรือว่าจุดเล็กๆน้อยๆที่มากับรถ มิว เอ็กซ์ นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรหรือวิธีการใช้อะไร อย่าลืมติดตามต้อมด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Everybody in this club looking at you, girl. How you move that thing from side to side.